ครับในบทนี้จะอธิบายถึงการใช้งานในกล่องเครื่องมือ Toolbox นะครับ ในที่นี้ผมเปิดรูปภาพมาหนึ่งรูปภาพเพื่อใช้ในการทดสอบ ในกล่องเครื่องมือ Toolbox จะรวบรวมเครื่องมือต่างๆ ที่มีหน้าที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือที่หนึ่งกันเลยครับ ชุดคำสั่งนี้ชื่อชุดคำสั่ง Marquee Tool ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ แบบด้วยกัน ในแบบที่หนึ่ง Rectangle Marquee Tool เป็นการสร้าง selection ในรูปแบบของสี่เหลี่ยม โดยการคลิกค้างที่จุดเริ่มต้น ปล่อยยังตำแหน่งปลายทาง จะเห็นรอยประวิ่งรอบพื้นที่ที่เราเลือกนะครับ Selection ก็คือการเลือกพื้นที่เฉพาะที่เราต้องการแก้ไขนั่นเอง ผมจะแสดงตัวอย่างการปรับสีนะครับในพื้นที่ที่เราสร้าง selection ขึ้นมา สังเกตนะครับ พื้นที่ที่เราเลือกเนี่ยเปลี่ยนสีไปตามที่ผมปรับ แต่สีที่อยู่ภายนอกเนี่ยยังคงสภาพสีเดิม เมื่อเราแก้ไขรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วต้องการลบ selection ออกจากหน้างาน คลิกที่เมนู select ครับ เลือกที่ deselection หรือกด control D จากแป้นคีย์บอร์ด เป็นการลบ selection ออกจากหน้างานครับ เครื่องมือต่อไปอยู่ในชุดคำสั่งของ Marquee Tool Elliptical Marquee Tool คือการสร้าง selection ในรูปแบบของวงกลม โดยการคลิกจากจุดเริ่มต้นและปล่อยที่ตำแหน่งปลายทาง ตอนนี้เราได้ selection ในรูปแบบของวงกลม และต้องการเคลื่อนย้ายโดยใช้เครื่องมือ Move Tool หรือกด V จากแป้นคีย์บอร์ด เครื่องมือ Move Tool ใช้ในการเคลื่อนย้ายภาพไปยังตำแหน่งต่างๆ ในที่นี้ผมย้ายภาพจากส่วนที่อยู่ใน selection ไปยังตำแหน่งต่างๆ ได้อย่างอิสระ โดยพื้นที่ที่อยู่ใน selection จะถูกเคลื่อนย้าย ส่วนพื้นที่ที่อยู่นอก selection ยังคงตำแหน่งเดิม เดี๋ยวผมจะทำการย้อนงานให้กลับมาสู่รูปภาพเดิมนะครับ โดยการกด Control Alternate Z จากแป้นคีย์บอร์ด เครื่องมือต่อไปเป็นกลุ่มเครื่องมือของ Lasso Tool เป็นเครื่องมือในการสร้าง selection อีกแบบหนึ่ง ตัวที่หนึ่งคือ Lasso Tool เป็นเครื่องมือในการสร้าง selection โดยการคลิกค้างที่จุดเริ่มต้น และวาดไปตามพื้นที่ที่ต้องการสร้าง selection เมื่อทำการวาดพื้นที่เรียบร้อยแล้วปล่อยคลิก โปรแกรมจะทำการสร้าง selection จากเส้นที่เราวาดขึ้นมา เครื่องมือต่อไปเป็นเครื่องมือในการสร้าง selection อยู่ในกลุ่มเครื่องมือของ Lasso Tool Polygonal Lasso Tool เป็นเครื่องมือในการสร้าง selection โดยการคลิกจากจุดเริ่มต้น แล้วคลิกไปยังตำแหน่งปลายทาง คลิกรอบพื้นที่ที่ต้องการทำ selection โดยคลิกไปยังตำแหน่งปลายทาง โปรแกรมจะทำการสร้าง selection จากเส้นที่เราสร้างขึ้นมา เครื่องมือต่อไปเป็นเครื่องมือที่อยู่ในกลุ่มของเครื่องมือ Lasso Tool เช่นเดียวกัน คือ Magnetic Lasso Tool เป็นเครื่องมือในการสร้าง Selection โดยการคำนวณพื้นที่ของสี โดยคลิกที่จุดเริ่มต้น แล้วลากไปตามพื้นที่ที่ต้องการทำ Selection โปรแกรมจะทำการคำนวณพื้นที่สีที่ใกล้เคียงกัน โดยการวางจุดและสร้าง Selection โปรแกรมจะทำการสร้าง Selection จากจุดที่เราวาด ซึ่งกลุ่มเครื่องมือของ Lasso Tool สาม ชนิดนี้ เหมาะสมกับงานที่แตกต่างกันไป ซึ่งจะอธิบายในบทต่อไปครับ เครื่องมือต่อไปคือ Magic Wand เป็นเครื่องมือในการสร้าง Selection โดยการเลือกพื้นที่สีที่ใกล้เคียงกัน โดยการคลิกไปในพื้นที่ที่สีใกล้เคียงกัน ผมคลิกที่พื้นที่สีขาว โปรแกรมจะทำการสร้าง Selection ในพื้นที่ที่สีใกล้เคียงกัน ขอบเขตของ Selection จะอยู่ในส่วนของพื้นที่สีขาว ในการเพิ่มส่วนของพื้นที่ Selection โดยการกด Shift ค้างจากแป้นคีย์บอร์ด สังเกตที่เครื่องมือของ Magic Wand จะมีสัญลักษณ์บวกอยู่ด้านข้าง เป็นการเพิ่มพื้นที่ Selection ในส่วนของสีเดียวกัน ขณะนี้ Selection ถูกเลือกพื้นที่ที่เป็นสีขาว วิธีการประยุกต์ใช้คือการกลับด้าน Selection ให้มาเลือกที่ตัวรูปภาพ โดยการคลิกที่กลุ่มคำสั่งของ Select จากแถบเมนูบาร์ เลือกคำสั่ง Inverse Selection หรือ Shift Control I จากแป้นคีย์บอร์ด Selection จะกลับมาเลือกที่ตัวรูปภาพ คำสั่งนี้เป็นการกลับด้านของ Selection ขณะนี้ Selection ล้อมรอบอยู่ที่ตัวการ์ตูน ผมจะทำการย้ายตัวการ์ตูนไปสู่อีกรูปภาพหนึ่ง ผมเปิดอีกหนึ่งรูปภาพเพื่อใช้ในการเป็นแบ็กกราวด์และนำรูปภาพการ์ตูนมาประกอบในภาพนี้ ในการย้ายรูปภาพตัวการ์ตูนไปสู่รูปภาพพื้นหลังที่เป็นหอคอย เราสามารถใช้เครื่องมือ Move Tool ในการเคลื่อนย้ายได้ เลือกที่เครื่องมือ Move Tool คลิกที่รูปภาพการ์ตูน คลิกย้ายไปที่รูปภาพ Background รูปภาพตัวการ์ตูนจะถูกย้ายไปสู่ Background ที่เป็นรูปภาพหอคอย สังเกตที่รูปภาพการ์ตูนจะไม่มีสีขาวที่เป็น Background ติดมาด้วย เพราะเราได้ทำการสร้าง Selection เลือกพื้นที่เฉพาะตัวการ์ตูน ผมจะทำการย่อรูปภาพให้มีขนาดที่เหมาะสม โดยกดคีย์ลัด Control T จากแป้นคีย์บอร์ด ในการย่อขยายผมจะย่อจากจุดสี่เหลี่ยมมุมซ้าย และกดชิปค้างจากแป้นคีย์บอร์ด เพื่อรักษาความสมดุลของภาพ เมื่อปรับได้ขนาดแล้วกด Enter นี่คือตัวอย่างการย้ายรูปภาพหนึ่งมายังอีกรูปภาพหนึ่งโดยการใช้เครื่องมือ Move Tool เครื่องมือต่อไปคือเครื่องมือ Crop Tool เป็นเครื่องมือสำหรับตัดพื้นที่ของภาพให้เหลือขนาดที่เราต้องการ วิธีการใช้งานคือคลิกค้างที่จุดเริ่มต้น แล้วปล่อยไปยังตำแหน่งปลายทาง ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นสีปกติคือพื้นที่ที่เราเลือก ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นสีดำคือพื้นที่ที่เราจะตัดออกไป กด Enter จากแป้นคีย์บอร์ด เพื่อตัดพื้นที่ที่ไม่ต้องการ ฟังคำอธิบายกล่องเครื่องมือ Tool Box ในตอนที่สองในบทถัดไปครับ